คุณแม่เจนี่โล่งใจคดีความฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดบูลลี่ลูกสาวจบลงด้วยดี ส่วนตัวเองไม่ซีเรียสถูกคนทักว่าผอมจนเกินไปทำเอาหัวอกคนเป็นแม่อย่างสาวเจนี่โล่งใจมากๆค่ะเมื่อคดีความที่ฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดบูลลี่ลูกสาวจบลงด้วยดี และด้านคุณแม่เจนี่ค่ะก็เผยความรู้สึกประมาณว่ารู้สึกโล่งใจมากที่คดีความสิ้นสุดลงเรียบร้อยแล้ว และอยากขอบคุณแฟนคลับของน้องที่ชื่นชอบ และคอยปกป้องน้องด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในปี 2023 เรื่องบูลลี่เป็นเรื่องที่sensitive สำหรับเด็กมากค่ะ แต่งานนี้ค่ะด้านคุณแม่เจนี่เองก็โดนบูลลี่ตำหนิเรื่องหุ่นเช่นกันว่าผอมจนเกินไป งานนี้ค่ะคุณแม่เจนี่ก็เลยออกอาการขำๆนิดหน่อยนะคะ กับประเด็นเรื่องนี้ค่ะ และขอตอบประมาณว่า จริง ๆ มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะอ้วนก็ติผอมก็ติ เอาใจทุกคนไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ก็เอาที่ทุกคนสะดวกใจแล้วกัน และเมื่อถามว่าโดนบูลลี่แบบนี้เยอะๆบั่นทอนจิตใจไหมคุณแม่บอกว่าไม่เลยค่ะ เพราะว่าเจออะไรมาเยอะแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะคะ แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบต้องการอะไรอะแล้วยังไงอะเพราะว่าตัวเองก็มีความสุขดีนั่นเองค่ะ
เจนอัปเดตตอนนี้คดีที่เราเคยไปแจ้งเรื่องน้องมีคนมาบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยมันมีความคืบไหมก็คือเรียบร้อย
ไม่มีแล้ว เรียบร้อยค่ะ
อืมอืมก็คือสบายใจแล้วเนอะตอนนี้
แล้วก็หลังจากนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้ว
อืม
จริงๆเจนว่าเหมือนกับตอนเนี้ย ต้องบอกต้องขอบคุณแบบเหมือนกับทุกคนที่เป็นแฟนคลับน้องด้วยอะค่ะที่เจนว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในโลก
อืม
2023อะ
อืม
การเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องแบบ เซนซิทีฟสำหรับเด็กมาก แล้วก็ ทุกคนที่มีจิตที่ดีเขารู้ว่าอะไรใช่อะไรที่ไม่ใช่
อืม อืม อืม
และการทำเด็ก เป็นอะไรที่ทุกคนก็รู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่แล้วตอนนี้มันเหมือนกับเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้ทุกคนก็ปกป้องน้องเองใช่มันเหมือนกับ
อืม อืม อืม
เจนโล่งใจมากกว่าค่ะอืม
อืมอืม
แต่ก็ทุกอย่างก็โอเค
ค่ะ
เพราะว่าจัดการไปหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช
เออ่ เห็นว่าอ่ะพี่เจนล่าสุดเรื่องหุ่นมีคนมาบูลลี่อีกแล้วเออใส่ชุดพร้อมเกินอะไรอย่างเงี้ยยังไงฮะ
<laughs> จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติอะเนอะอ้วนก็นั่น
อืม อืม
หอมก็นั่นอ้วนก็นั่นหอมก็นั่นเอาใจทุกคน
อืม
ไม่ได้จริงๆก็
อืมอืม
เอาที่สะดวกใจทุกคนเลยค่ะ
อืมพอหลายๆคนมันมาพูดเยอะๆเยอะๆมันบั่นทอนไหมพี่เจนแบบ
<laughs> ไม่อ่ะแม่เจออะไรมาเยอะละ อันนี้
<laughs> เรื่องคดีจิบๆเนาะ
แม่ แม่ว่าแม่มีโลกแข็งแกร่งมากแล้วเออมันไม่ใช่ว่าไม่แบบรู้สึกอะไรแต่เรารู้สึกว่าต้องการอะไรอ่ะ <laughs> อืม
เออ อืม
กับสิ่งเหล่านั้นที่เรา
ใช่เราจะรู้สึกว่าแบบแล้วยังไงอะคะเจนก็โอเคดีอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขดี
อืม อืมอืมอืม
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ